มาต่อแถวกินทาโกยากิ ของดีเมือง osaka
คิวยาวเหมือนกันนะเนี่ย ไปทางนู้นวนกลับมา แถวยาวแถวยาว
นิดหน่อยนิดหน่อย ไม่ถึง6 ชั่วโมงโอเค <laughs> ได้จูบูได้จูบู
ย่านนี้เป็นย่านคิวยาวนะครับผม อันนี้คือต่อแถวทาโกะ
ไอ้นั่นก็อยากกินอ่ะไอติมแซนด์วิชอ่ะ
นี่ต่อแถวกินทาโกะ ต่อแถวซื้อทาโกะ ย่านนี้นี่มีพี่เคนจิด้วยนะครับ อยู่ข้างทีวี ส่วนข้างหน้าโน่นเป็นแถวของ ราเมงข้อสอบ ข้าง
อันนี้เป็นพี่เคนจิ อันนี้เป็นบักเคน
<laughs>
งั้นก็แค่บอกแค่
ได้กินแล้วครับ
number one เขาก็ทำแล้วล่ะ
with onion sauce ไง ไอ้ with onion นะ อันนี้รอคิวยาวนะ
ไม่ number one ไม่มี
ครับ
onion นะเว้ยเธอ
นี่ก็คิว
เห็นไหมนะ number one ไม่มี onion ต้อง number two เธอเอา
เอา number one นะ
one ฮะ
เอาที่หนึ่งเอาเบอร์หนึ่งแล้วกัน
ไม่เอา onion เหรอ
ไม่เอาเลยเธอจะเอาไหนล่ะ เอานี่คือ เทคนิค ของการทำให้มันอะไรวะ ทำทำไมวะ
ทำให้น้ำมันมันระเหย
ทาโกะทั้งวัน ศิลปินมากินเยอะนะครับร้านนี้
ตังเตรียมย่าง
มาแล้วครับ นี่ไงตังอยู่นี่ วันนั้นฉันมากินแม่งขอเบิ้ลอ่ะ Yep, thank you.
Thank you. หน้าตาแบบ
แบบอะไร
happy หน้าตา happy ที่ได้ทำงาน อีหน่อยต้องชอบแน่เลยคนขวาเนี่ย
ไหน
คนเนี้ย สไตล์อีหน่อยฉันรู้เพื่อนฉัน อันที่รักเงิน
นี่เป็นไง เป็นไง โชว์เทคนิค
ข้าวพองกรุบกรอบ ของเรา take away นะคะ Thank you, thank you.
โชว์ดิ เป็นการกินทาโกยากิบนแม่น้ำนะครับผม
เย้
โคตรชิล มาแล้ว
ยังไม่ตาย
ปลาหมึกร้องอย่างโหยหวน
ผงปลาอันนี้เขาเรียกอะไรนะภาษาญี่ปุ่น
เขาเรียกอุนจิ
อ๋อมันจะมี number one กับ number two นะ ถ้าวัน number one มันจะใส่มายองเนสอย่างเดียว แล้วก็เป็นไอผงปลาเนี้ยมันจะไม่มี brown sauce กับหัวหอมสำหรับคนที่ไม่ชอบหัวหอมอะไรก็กิน number one แต่เรา full course เราต้อง number two กินทุกอย่างไม่กลัวตายกลัวไม่ได้กิน อ้าวตะเกียบ
Thanks ありがとう
หุยน้ำลายไหลเลย
กินเลย มันร้อนนะ ระวังด้วยนะ แต่มันต้องร้อนๆนี่แหละ
อิตาลากิมาส
มันถึงอร่อย
โอ้ยไม่ไหวอะร้อนอะ
อืม อืม
โอ้ยร้อนมากพองอะมันละอุอะโอ้ย
อืม อืม
อร่อย ต้นตำรับทาโกยากิต้อง osaka นะ